จักลอยออกแต่ยามใด น้องก็บ่เห็น ตื่นเช้ามาแต่ยืนพ่อบ่ ลูกป๋าเบิ่ม แหมมาเร็วมามา มาเร็วมาเร็ว
เนี่ย
ยิ้มเร็ว มาเร็ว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  มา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  จับเบิ่งเดิดมันเชื่องดีได้หรอวะหัน
เชื่องอยู่ ไว้มันก็ตื่น
กำไรกำไรไปอย่ามาใกล้ ไปเร็วมาพี่เร็วมาเร็วมาเร็ว มาถ่ายรูปให้พ่อดูหน่อยเร็ว เร็ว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 